เอาแม่แม่สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะคะแอดมินพากย์เสียงสายด่วนวงในของเจนุกแล้วก็อาจารย์ไม้เอกอยู่เนาะแม่ อันนี้เป็นสายด่วนของเจนุกบารมีนะคะ ให้ เก้าศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า ศูนย์ห้าแปด หนึ่งสี่สาม ใครอยากไปตัดเล่นก็ตัดเล่นสองตัวเองนะคะ ส่วนของอาจารย์ไม้เอกนะคะ ขนมไทยสายด่วนหนึ่งสิงหาคมนี้ให้ หนึ่งห้าสาม สามหกหนึ่ง แปดห้าสาม สองสี่ห้า ชุดสองตัวเจาะมี หนึ่งหก หนึ่งห้า ศูนย์ห้า หกห้า แล้วก็ แปดเก้า นะคะทุกคน รู้สึกว่างวดนี้นะเลขในใจแอดมินมี หนึ่งหกหกห้าศูนย์ห้า นะคะทุกคน อันนี้แอดมินเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ไม่ต้องซื้อตามก็ได้เนาะ เอาเลขที่อยู่ในใจแม่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็ใครฟังไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะ แอดมินรีบไม่ใช่อะไรมันจะไม่ทันเที่ยงนะคะทุกคน เดี๋ยวโดนด่าเนาะว่าลงช้าทุกคน ถ้าลงช้าก็ต้องกราบขออภัยนะคะทุกคน เพราะว่ากว่าจะโหลดลง YouTube ได้มันหลายขั้นตอนนะคะ เอ ไอ ตรวจสอบ สาม ขั้นตอนนะคะแม่ๆสำหรับใครที่ทำ YouTube อยู่ก็น่าจะพอทราบเนาะ อ่ะแม่เดี๋ยวไปแนวทางถัดไปเด้อ ต่อไปเป็นสายด่วนนะคะ เป็นใบส้มเนาะของแอดสุภัตรา ผลงาน สิบหก กรกฎาคมงวดที่ผ่านมาก็ สองหนึ่ง ล่างเต็มๆเลยนะคะแม่ แล้วก็ หนึ่ง สิงหาคมนี้เขาบอกว่าชอบศูนย์รักแปด ชุดสองตัวจอมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ ศูนย์แปด แอดมินชอบเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ มากเลยทุกคน ออกสักทีเถอะไม่เคยเห็นเลขตัวนี้ออกเลยเนาะ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สองตัวเจาะก็มีให้มาให้เห็นอีกคือ สองแปด หนึ่งแปด ห้าแปด และ สี่แปด นะคะทุกคน สามตัวเจาะ หกห้าแปด และ สี่สามศูนย์แอดมินพูดเร็วลิ้นพันกันทุกคนถ้าใครฟังไม่ทันแคปหน้าจอไว้เนาะหรือว่ากดที่หน้าจอหนึ่งครั้ง stop ดูตัวเลขได้นะคะ อันนี้เป็นใบส้มที่หลากหลายคนถามหาเนาะไปต่อกันด่วนๆเลยนะคะ แม่จ๋าอาจจะพูดเร็วนะคะ ถ้าพูดผิดก็ต้องกราบขออภัยเนาะแม่สีนวลรีบนะคะทุกคนเนาะแม่สีนวลรีบเหมือนคลิปหน้าปกแหละเลขสายด่วนเนาะอันนี้วิ่งแบบพี่ตูนนะคะ อันนี้เป็นสายสองเนาะก็คือเลขห้าเหมือนผลงานเก่างวดที่ผ่านมาก็ให้สามกับหกหรือเปล่าก็เข้าบนตรงๆเลยเนาะหลากหลายคนก็รอนะคะ ทุกคนเนาะส่วนสายหนึ่งเขาปล่อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะแม่ ถ้าแม่อยากชมแม่ก็ดูคอยดูโพสต์ชุมชนที่ YouTube แม่สีนวลเลยนะเดี๋ยวแอดมินจะโพสต์เป็นรูปภาพให้ แล้วก็แอดมินไม่ได้อยู่ในกลุ่มของวิ่งแบบพี่ตูนนะคะ เพราะว่าอัตราเนาะปัจจัยในการเข้าห้องกลุ่มแนวทางของพี่ตูนแอดมินไม่ไหวนะคะ ก็เป็นหลักร้อยถึงพันนะคะ ทุกคนเนาะมีทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็ขอแจ้งให้สมาชิกทุกคนได้ทราบเด้ออันนี้สายสองนะแม่เลขวิ่งห้านะคะ ทุกคนเนาะวิ่งแบบพี่ตูนนักปราชญ์หอหีบวอแหวนยอยักษ์ต้องเลี่ยงเดี๋ยว เอ ไอ มันตรวจสอบเจอนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเอาเป็นว่าเป็น เลขในใจแล้วกันของแอดกระแตพรหมเพียรนะคะ ทุกคนเนาะสามตัวเจาะหกศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดแล้วก็เขาบอกว่าลอลิงจุดหนึ่งเก้าและสองเก้าทุกคนเข้าใจเนาะลอลิงจุดคืออะไรเนาะแล้วก็ปกติชุดชุดเต็มของแอดกระแตพรหมเพียรเขาจะไม่มีชุดเลขสามตัวเนาะเขาจะให้แค่เลขสองตัวเฉยๆอันนี้แอดมินเอามาฝากนะคะ อันนี้ของแอดกระแตพรหมเพียรเนาะเดี๋ยวขึ้นชื่อเจ้าของแนวทางไว้ให้นะคะ ต่อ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 เลยนะคะ ทุกคนต้องรีบรีบด่วนๆอันนี้เด็กต่างเนาะแอดมินได้มาครบชุดเลยนะคะ เรียงเลยเนาะใบแรกเต็มบนแม่แอดมินไม่อ่านตัวเลขให้ฟังนะ เต็มบนใบกลางเต็มล่างแม่แม่อ่านเอาเองเด้อหรือว่าแคปหน้าจอไว้ถ้าภาพมันเล็กก็ไปซูมดูเด้อแล้วก็แอดมินใบขวามือนะคะ mark เขียวอ่อนๆนี้คือชุดสรุปบนล่างเนาะสรุปของเด็กตาก สองศูนย์ สองสาม สองเก้า แปดศูนย์ สี่ศูนย์ และ สี่สาม สี่เก้า หกศูนย์ แปดห้า สี่สอง แปดหก เจ็ดศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะคะทุกคน สี่ศูนย์ สี่สาม นี่ชนหลายสำนักเลยนะคะทุกคนเนาะ สี่ศูนย์ สี่สาม ชนหลายสำนัก ห้าศูนย์ นี่ก็ชนเลขสายด่วนอาจารย์ไม้เอกนะคะทุกคนเนาะ ชอบเลขไหนของเด็กตากคอมเมนต์บอกแอดมินทีนะคะทุกคนเนาะ พิมพ์แค่ว่าเด็กตากนะคะทุกคนไม่ต้องไปพิมพ์แบบเต็มนะหอหีวอแหวนยอยักษ์เด็กตากนี่ทุกคนเลี่ยงๆคำหน่อยนะคะ ฟังแอดมินหน่อยเด้อเลี่ยงคำหน่อยนะอ่ะแม่แคปนะ ส่วนใครที่ตามหาเด็กตากแอดมินเอามาลงให้แล้วนะคะ เขาจะชอบปล่อยตอนนี้แหละ สิบเอ็ดโมงเที่ยงก่อนในวันออกเลยนะ ต่อไปอันนี้เนาะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแอด Chalada แอดมินเอามาฝากนะคะ ใบแรกเป็นคือแอด Chalada เขาฝันเห็นพญานาคงูใหญ่นะคะทุกคนเนาะ ก็สามตัว เก้าเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า ใครชอบก็ตามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัวเป็นโค้งสุดท้ายของแอด Chalada ละกันเนาะ วิ่งรูด สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า กัน สี่สาม อันนี้แอด Chalada หลากหลายคนก็น่าจะคุ้นชื่อคุ้น แอด Chalada นะคะ เพราะว่า รัฐบาลไทยกับตำลาวก็สูตรเดินดีไหลดี แล้วก็เป็นที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าของแนวทางด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ ตามต่อแบบด่วนๆเลยนะคะ คุณแม่อันนี้เขาบอกว่าเลขลับวงในกองสลากทุกคน อันนี้แอดมินไปได้ข้อมูลมาล่างแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า เจ็ดสองเจ็ดเก้า เนาะเขาบอกว่ารับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคนเงียบไว้นะ เงียบไว้ อันนี้แอดมินเอามาฝากนะคะ ลับวงในนะคะ ทุกคนเนาะ วงในคือวงอะไร วงในก็คือวงที่อยู่ในอยู่ข้างในของวงนอกนะคะ ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเนาะ แล้วก็ใบนี้เป็นสายด่วนของแอดสุพรรณนะแม่วิ่ง ห้า ห้าเก้า ห้าสอง ห้าศูนย์ นะคะ ทุกคนเผื่อคนชอบเนาะ ห้าเก้า ห้าสอง ห้าศูนย์ แอดมินก็ชอบเหมือนกันนะ เลขนี้เป็นทะเบียนมอไซค์ล้มที่แอดมินตามซื้อในตำราวเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ของแอดสุพรรณนะคะทุกคน แอดสุพรรณนะไม่ใช่หนุ่มสุพรรณนะแม่ดูดีๆเด้อ อันนี้เป็นเลขสายด่วนนะคะ อันนี้เป็นของแอดทะเลใจนะคะทุกคนไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นสายด่วนหรืออะไรเป็นน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแต่ว่าเขาเพิ่งโพสต์ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะทุกคนแอดมินก็เลยเอามาฝากนะคะ ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะทุกคนเนาะอันนี้ของทะเลใจนะคะ อันนี้แอดมินเอามาฝากเด้อ ต่อไปนะคะเนาะสองใบนี้เป็นสายด่วนวงใน สี่หนึ่ง สี่สอง และ สี่สาม แล้วก็สายด่วนของพี่ขวัญนะคะ ห้าเจ็ดเก้า สามเก้าเจ็ด ฟัน เก้าเจ็ด วิ่งล่าง ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า นะคะทุกคนเนาะถ้าแอดมินพูดเร็วก็แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ขอบคุณไปยังช่องน้องเบลพารวยด้วยนะคะ ทุกคนเนาะก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่แอดมินก็เอามาฝากนะคะ เป็นเลขสายด่วนรัฐบาลไทย หนึ่ง สิงหาคมนะคะแม่ๆแม่สีนวล Channel สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันกับคลิปเลขสายด่วนเนาะอันแรกๆเลยลำดับแรกก็ต้องเป็นหมาน้อยคอยรักนะคะ ทุกคนหลากหลายคนถามหาและก็รอนะคะ สายด่วนวงในนะคะงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมาน้อยคอยรักให้ สี่หนึ่ง นะคะ ทุกคนเนาะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เด้อแม่ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ สี่สาม สี่สาม นี้ชนกันหลายสำนักแล้วนะคะ ชนแม่น้ำหนึ่ง ชนอาจารย์ไอติม ชนแอนมิสเตอร์บอลหรือเปล่าถ้าแอดมินจำไม่ผิดแล้วก็ ชนแอดกระแตหรือเปล่าทุกคนถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะ ถ้าแอดมินพูดผิดก็ต้องกราบขอโทษนะคะเพราะว่าดูตัวเลขเยอะแล้วเมาเลขนะคะแม่ๆแล้วก็ชุดเต็มของหมาน้อยคอยรักวันนี้ก็ใบนี้เลยนะคะทุกคนเนาะก็อย่าลืมเด้อเพราะว่าหมาน้อยคอยรักเขาเขาไม่ได้ให้ตัวเลขมาเยอะเนาะก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบบชุดแบบ อ่าสองสามหางนะคะทุกคนก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเดี๋ยวเราไปดูสายด่วนถัดไปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นชุดสายด่วนของผอ.สั่งล็อกนะคะทุกคนแอดมินก็ไม่รู้นะว่าเป็นผอ.ที่ไหนนะคะทุกคนได้แนวทางมาแบบนี้ผอ.แจ้งมาว่า ลูกบอลนะคะหมุนแล้วออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดบน สามตัวจะมีเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง สองเจ็ดนะทุกคนเนาะมีทั้งชุดสามตัวเจาะแล้วก็สองตัวเจาะเนาะสองตัวเจาะก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สองเจ็ด เลขล็อกมีอยู่จริงสายในรู้กันดีชอบก็ตามเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะแม่มีทั้งชุดสามตัวเด้อก็คือเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดแล้วก็ชุดสองตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง สองเจ็ดนะคะแม่เลขเจ็ดเยอะแอดมินตาลายนะคะทุกคนอ่ะแม่แคปนะอันนี้เป็นผอ.สั่งล็อกนะคะเป็นเลขสายด่วนนะคะที่แอดมินไปได้ข้อมูลมา ต่อไปเป็นล็อกใบดำนะคะเป็นของแอดวิษณุเนาะก็เขาบอกว่าใส่ห้าไว้หลายๆลูกเนาะมีเจ็ดห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าแปดแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะแม่อันนี้เจ็ดห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าแปดแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะหลากหลายคนที่ถามหานะคะเป็นใบดำน่าจะเป็นใบนี้แหละของแอดวิษณุทุกคนก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ต่อไปนะคะมาย้ำตารางนี้ให้อันนี้เป็นชุดล็อกอันเดียวกันกับล็อกฝั่งลาวนะคะทุกคนถ้าหลายคนติดตามแอดมินก็น่าจะพอทราบว่าแอดมินนำเสนอทั้งล็อกฝั่งลาวแล้วก็ล็อกฝั่งไทยนะคะอันนี้เป็นล็อกฝั่งไทยเด้อแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนให้ว่าล็อกฝั่งไทยแต่ว่าเป็นเจ้าของท่านเดียวกันนะคะ ก็ตัวเน้นเนาะตัววิ่งคือเก้าชุดสองตัวเจาะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะแล้วก็เน้นๆเลยสองตัวเจาะคือสี่เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะคะแม่ๆชุดสามตัวเจาะคือศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็สองสี่เจ็ดเนาะแล้วก็สายวิ่งสายรูดก็เจ็ดแล้วก็เก้าเนาะอันนี้ก็แบ่งมาให้เลยเป็นทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะแม่ ข้างบนก็คือเจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ข้างล่างก็คือเก้า เก้า สี่ เก้า ห้าก็ตามรูปภาพเลยนะคะแคปหน้าจอนะคะแม่ๆหนึ่ง สอง สามแคปค่ะ ต่อไปใบนี้นะคะแม่เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของปสาริกานะคะอันนี้เขาปล่อยมาตอน แปดโมงห้าสิบเนาะแอดมินก็เลยเอามานำเสนอให้เผื่อคนอยากตามนะคะทุกคนสองตัวเจาะห้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง แปดสาม เก้าสาม เก้าเก้า สามตัวเจาะหางเดียวแข็งๆสามเก้าหกชุดเน้นของปสาริกาก็คือเก้าหกแล้วก็แปดสามนะคะแม่ๆถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะแอดมินคิดว่าน่าจะยังซื้อทันอยู่เนาะทุกคนเนาะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นสรุปล่างแอดนานานะคะแอดมินเพิ่งได้มานำเสนอให้เด้อซ้ายมือเป็นล่างชุดเต็มแม่แม่แคปหน้าจอนะคะแล้วก็ขวามือเป็นสรุปล่างของแอดนานางวดนี้หนึ่งสิงหาคมก็ให้วิ่งรูดเก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าไม่รู้ว่าเลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี้เก้าศูนย์เนี่ยถ้าไปดู คลิปล่าสุดของหลวงปู่ศิลาก็น่าจะเป็นเลขนี้แอดมินคิดว่าเจ้ามือไม่น่าจะปล่อยไว้นะคะทุกคนเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ก็ไม่น่าจะทันแล้วนะคะทุกคนเนาะก็ลองลองลองดูแล้วกันเผื่อมีที่ไหนสามารถซื้อได้บ้างนะคะทุกคนเผื่อคนที่อยากเล่นเนาะสายวิ่งสายรูดก็รูดเก้านะคะทุกคน ต่อไปเป็นเลขสายด่วนของลอดช่องไทยนะคะก็มีทั้งชุดสายด่วนเลขเจาะสองตัวคือห้าแปดแปดเก้านะคะทุกคนเนาะเลขสายด่วนห้าแปดแปดเก้าส่วนข้างบนสามตัวเจาะและสองตัวเจาะแล้วก็เลขวินของเขานะคะเป็นชุดเต็มของลอดช่องไทยเนาะแล้วก็สายด่วนห้าแปดแปดเก้าเผื่อคนอยากตามเด้อ ทุกคนแล้วก็ใบนี้แอดมินไปได้ข้อมูลมาขออนุญาตไม่อ่านไม่อ่านชื่อเจ้าของข้อมูลนะคะก็เอาไปเลยสามตัวบนตัวเลขเนาะสี่หนึ่งเก้าแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดเป็นสามตัวเจาะส่วนสองตัวล่างคือเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้านะคะแม่แม่แอดมินขอไม่อ่านชื่อเจ้าของข้อมูลนะคะก็ให้ดูไว้เลยเนาะเขาบอกว่าห้ามเผยแพร่นะคะทุกคนเนาะสี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้านะคะทุกคนอ่ะชอบแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ